สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรก็เลยมาดูว่าผักหวานออกหรือเปล่านะคะ มียอดไหม จะไปแกงกินเช้านี้ เพราะว่ามีหน่อไม้นะคะ ประมาณกำหนึ่งนี่แหละ ก็เลยต้องมาหาผักหวานไปแกงใส่กันนะคะ ชะอมก็เดี๋ยวเก็บเอาสักกำหนึ่ง แกงแซ่บๆ มื้อเช้านะคะ มีอยู่ไหมพ่อ
โอ้ย เยอะแยะเลย
อ้าว ก็เขาเก็บบ่อยๆ ก็ยังมีอยู่เนาะ พอได้กินเนาะ ยิ่งเก็บยิ่งได้ ยิ่งออกเนาะพ่อ โอ้ย งามจังเลยค่ะ มีแต่ยอดอ่อนๆ เลยนะคะเนี่ย
เพราะว่าเราเก็บ
เอาไม่เยอะหรอกค่ะนะคะ เพราะว่าเราแกงใส่หลายอย่าง
มันก็ไปแกงเปอะเนาะ
เออ แกงเปอะเนาะ นี่นะคะ โอ้ เก็บ อันนี้เอาไปแล้วก็แกงได้เลยนะคะ ไม่ต้องเด็ดเพราะว่ามันอ่อนมาก พรุ่งนี้ก็เก็บได้อีก
อื่นก็แกงอีก
เพราะว่าเราไม่ได้เอาแบบหมดเลย ไม่ได้หมดเกลี้ยง โอ้ยนะคะเนี่ย
งามเลย
งามมากเลย ยอดสีเหลืองด้วย อยู่ตรงบ้านก็เก็บไปรอบก่อนแก่หมดเลยค่ะ ก็เลยให้พ่อนิ่มเคลียร์นะคะ ต้น
แล้วมันก็ออกไหม
ใช่ เดี๋ยวก็ออกเรื่อย
ๆ โอ้ เยอะอยู่แล้วนี่
เยอะมากอยู่นะ แต่ก็เอาพอประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละเนาะพ่อ
เออ ไปใส่หน่อไม้
แกงใส่หน่อไม้ กำลังแตกตา นี่ แตกตาอ่อนๆ อันนี้สั้นไปนะคะ แบบนี้ก็จะเอาให้มันยาวกว่านี้ก่อน เพราะว่าเราสามารถเลือกได้
อันนั้นน่ะมั้ง
คะ
เจ้าปานน่าจะเข้าบุญบ้านกกตูมนะมั้ง
อ๋อ เพิ่นไปเอาบุญเนาะ
เออ
ไปสอยดาวบ่
ไปสอยดาวไปนั่นนะ
เออ ก็แล้วแต่เถอะ ไปไหนก็ไปเถอะ เรายังไม่ได้กินข้าวอยู่ วันนี้เราก็งานเยอะเหมือนกัน ทั้งวันนู่นแหละ เก็บเสื้อผ้า ซักเสื้อผ้า แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเก็บกวาดนะคะ ร้านน้ำปั่น
ทำอันนั้นเลย ทำความสะอาด
ใช่ เดี๋ยวก็จะได้เปิดร้านเป็นทางการ ให้น้องอ่านเฝ้านะคะ FC สอนน้องด้วย วันนี้ก็ปล่อยไปก่อนเพราะว่างานบุญ เดี๋ยวเพื่อนก็อยากจะไปเที่ยวดูแลวเนาะพ่อ
ไปได้สงกรานต์ด้วยแหละ
สงกรานต์ด้วยก็ให้นู่นแหละหลังสงกรานต์นะคะ ก็ค่อยสอนให้น้องนะคะ ปั่นน้ำปั่น
แต่ถ้าเปิดสงกรานต์นี่มันก็รถผ่านดีอยู่นะ
ก็ได้ขายอยู่เลยเนาะ
เออ
อยากจะเปิดก็เปิดได้ เป็นวันพรุ่งนี้วันอะไรถัดไปนะ
วันพรุ่งนี้ก็วันพุธ
เดี๋ยวให้เพื่อนเล่นซะวันนี้
พรุ่งนี้ก็อยากไปเที่ยวอีก
นี่ก็นั่นแหละ เราก็อยากจะไป <laughs> ทั้งพ่อทั้งลูก อู้ข้างบนยิ่งงามเลยพ่อนู่น โอ้
เอาข้างบนกันนะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกเอาเฉพาะแถวข้างล่างก็พอ เพราะว่าหิวข้าวแล้วจ้า
มันก็แกงเลย
หิวข้าวแล้วนกอะไรร้องนี่
นกกาเหว่า
โอ้ร้องหาคู่เหรอ
นกกาเหว่าภาคคู่ก็ยังคัน
โอ้
นกเขาตู้เนาะนกเขาตู้
นี่นะคะ อันนี้น้ำยะนางนะคะ แล้วก็จะมีขนงหน่อไร่นะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็จะใส่ผักหวานพร้อมชะอมนะคะ อันนี้คือข้าวเช้านะคะ รออีกแป๊บ เดือดได้ที่แล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เลยนะคะ ผักของเรานะคะที่เตรียมไว้แล้ว นี่ อันนี้เป็นผักหวานนะคะ ชะอมด้วย แล้วก็ใส่ลงไป ถึงแม้เราจะมีหน่อไม้น้อยนะคะ แต่เราก็จะใส่เครื่องเคียงพวกผักนะคะ ให้เยอะๆเลยนี่นะคะ ทุกคน โอ้โหตาแซ่บหลายนี่แล้วก็เอาใส่ก็น่าจะพอดีเลยนะคะ กับน้ำว้ายหอมมากเลยนี่แหละอาหารเช้าของเรานะคะ นี่จะมีขะแหนงหน่อไม้ด้วย ก็พอดีเลยค่ะกับน้ำนะคะ น้ำกับตอนก็จะพอดีกัน ก็รอให้ชะอมสุกกับผักหวานก็ยกลงได้เลยนะคะ เพราะว่าเราปรุงรสไว้แล้วนะคะ โอ้ยหอมปลาร้านัวๆนะคะ เตะจมูกแล้วค่ะ อันนี้ใส่ใบย่านางแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าข้าวแช่นะคะ นี่โอ้ยสดน้ำฮ้อนๆสดน้ำฮ้อนๆนะคะ แล้วก็เตรียมใส่ถ้วยก็กินกันเลยค่ะ หิวแล้วหิวแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมาก็เพิ่นก็เป็นช่างเลยนะคะ ก็เรียบร้อยไปหนึ่งงาน เดี๋ยวบ่ายๆนี้จะลองอีกเครื่องนะคะ ว่าจะเอาไปตัดไผ่ลองดูว่าจะได้ไหมนะคะกำลังชาร์จแบตเขาบอกว่าให้ชาร์จประมาณ4 ชั่วโมงนะคะ โอ้ยหอมมากเลยเนี่ยก็สุกแล้วค่ะนะคะ เนี่ยได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สนะคะ เตรียมกินกัน นี่นะคะ ให้อาหารเอเลี่ยนแล้วก็หนูหวายนะคะ แล้วก็เจ้าอ้วน โอ้ยไปเอาอะไรมาลูกเนี่ย ต้มหมูนะคะ ทุกคน ต้มหมูให้น้องหมา สามเกลอ อันนี้ตัวใหญ่มากค่ะ เอามาจากจำปาดงนะคะ เนี่ย ของคุณยูโรให้มา ส่วนอันนี้หนูหวายได้กี่ปีแล้วคะนี่หลายปีแล้วนะหนูหวาย นานละ ส่วนเอเลี่ยนนะคะ ก็รู้สึกว่าจะยืดหุ่นนะคะ เนี่ย แต่ก่อนจะเป็นตัวกลมๆเนาะพ่อ คราวนี้ตัวเขายาวๆค่ะ
ยาวแล้วยืดแล้ว
ยาวแล้วก็ดูซี่โครงนะคะนี่ กินทุกวันทุกวันแต่ว่าไม่อ้วนสักทีเนาะ นี่
ต้มข้าวใส่หมู
เดี๋ยวเราก็ไปตักแกงนะคะ กินข้าวแล้วไปอะไรต่อพ่อ
มาดูก่อนมันจะไปไหน
เพราะว่าย่าก็อยากตัดเนาะผักก็อยากเก็บ โอ้จะไปหลายอย่างจังเลยเออไม่เอาวะพี่หวายไม่เอาลูกไม่เอา
ไว้ไว้
เดี๋ยวกินอีก
มานี่
แกงหน่อไม้ร้อนๆนะคะ ตักสักพักหนึ่งแล้วค่ะนะคะ มันก็จะมี
ร้อนอะไรแต่กินยาก
ขะแนงหน่อไม้เนาะก็รอให้มันเย็นบ่พ่อ มาค่ะมาค่ะ
ให้มันเย็นนะจักหน่อยนี่นะ
อุ้ยข้าวนะคะ เนี่ยอุ้ยสวยมากเลยข้าวเหนียว
อาหารเช้าแล้วนี่
อาหารเช้าเรามานะคะ มากินด้วยกัน
มาครับ
โอ้ตาแสบแห้ง โอ้แสบบ่พ่อ ปลาร้านัวๆ10
บ่ใช่ตั้งแต่10 โมงอ่ะ
โมงแล้วนะคะ นี่
ข้าวเช้า10 โมง
ข้าวเช้า10 โมง
ข้าวแรง พุ่นละ 4-5 โมงแลง
4-5 โมงแรง
ข้าวเที่ยง
น้ำเขียวนะคะทุกคน
ใส่ผักหวานนะ
ผักหวาน โอ้โหคำข้าว จำเป๊ะ ดูฟังเสียงนก
นกกระเบา
มีขะแนงหน่อไม้ด้วยกำหนึ่ง แซ่บ
ครับ
มาเด้อจ้า
ลองทดน้ำนะ
ร้อนๆอีหลีได้ อยากจะกินส้มตำอยู่นะพ่อ
ตามกิน
เดี๋ยวจะลองตำอยู่ตอนบ่ายๆนู่นเดี๋ยวเนาะพ่อ
ต้นอ้อมหัวนานะมี เราต้องเข้าในบ้าน เข้าในบ้านมันลูกโต
ไปเอาที่นาเนาะ
มันกินไม่หมดลูกโตเสียดายมัน อยู่ใกล้บ้านทางหันเบิ่งแต่รถนะ
มาเด้อจ้ะ FC มากินด้วยกันนะคะ มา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 ข้าวเช้านะคะเนี่ย โอ้โห
อืมครับ
น้ำซดเข้าไป น้ำใบยะนาง
เคี้ยวอื้อหือ
เคี้ยว เคี้ยว อือหือ ก็คงจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอฝากนะคะ FC นะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หิวข้าวแล้วค่ะ
มาครับมามามา
มามามา ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ